สวัสดีค่ะช่องมีตังกับปติ
สวัสดีครับ ผู้ทิศ Channel
อุ๊นะคะ นะคะ
Channel
วันนี้นะคะเราก็จะมากินชีสย่างตามติ๊กติ๊กตอกติ๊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 กตอกตักตัก
อะไรกันติ๊กตอกกันติ๊กตอก
นี่นะคะเขาบอกว่ามันอร่อยนะคะทุกคนแบบมาเดี๋ยว
โอ้คุณตอกอ่ะ
เราเม็ดแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะแล้วเอ้ยย่างก่อนสิ
เฮ้ย
เราก็จะมาย่างชีสย่างเลยนะคะทุกคน
ใส่ลงไป
ลงไปเลย
เออ ใส่ลงไปแล้ว
ได้แล้วเริ่มได้แล้ว ให้สีเหลืองๆทองๆแบบเนี้ย นี่นะคะทุกคนชีสย่าง
เลยอ่ะ
หู หอมน่ากินมากเลยนะทุกคนเป็นชีสย่าง
โอ้โห
มาเดี๋ยวเราจะลองชิมแบบร้อนๆก่อน อืม
อร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหม
ลองชิมดู
ฮะ ฮะ ไม่ได้ปู
รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ <laughs> กินเสร็จแล้ว
เอาว่านุ้ยกินนะกูนั่งเหรียญนุ้ยกินว่า
นี่ทุกคน อืม
ออกออกรถหัวนี่ ออกรถหัวพอมาเจ๊เถอะ
อันนี้เหรอ
เออ หัวรถโอ้ ออกรถหัวก็
อืมอร่อยมากทุกคน
อร่อยตัวเองอร่อยแต่กูไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> ผมไม่เคยกินชีสนะทุกคนมันเป็นครั้งแรก
กูไม่เคยกินไหมของมันเนี้ยเนี่ยไหมเนี่ย
อืม อืม เขาต้องย่างให้มันละลายหรือว่าไงเพราะว่าเราเพิ่งเราเห็นแล้วผ่านๆแล้วก็แบบเฮ้ยมันตัวดังด้วยว่ะก็เลยซื้อมา
อันนี้ก็
ชีสย่าง ขุดหมดแล้วทุกคน
ข่าวได้
จากชิ้นใหญ่ๆขุดหมดแล้วขุดหมดแล้วขุดหมดแล้ว นี่ อันนั้นเราจะจะลองว้า
เนี่ยปลาแกกินได้ดิ
อืม
ชอบที่ก็เราก็ได้ชอบเลย
อืม
เขาบอก
อืม อืม อืม
โอ้ย โอ้ย
อืม
ร่อยเนาะ
อืม
ร่อยไม่ร่อย
อร่ โอ้ยโอ้ยจะหล่น
อร่อยอ่ะ
อืม อืมรสชาตินะคะก็จะแบบหอมๆนัวๆชีสๆเค็มๆนะคะอร่อยเลยนะทุกคนนี่
อร่อยเอารัว
มันเป็นชีสตรงนี้เป็นชีสเกล็ดชีสนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยร้อน
เอารัวปูกินไม่ได้
เดือดอ้วน
เจ้าชอบจริงกับปูนี่ กินเฮ้ยเดี๋ยว
ตรงไม่ไม่ไม่เหมือน ไม่ไม่ <laughs> มากินกันต่อเถอะ รวยเออ อร่อย อืมว้าว อืม โอ้เดี๋ยวบอกว่า อร่อยมากทุกคนต้องไปลองอร่อยมาก ดูสิ อือเค็มๆนัวๆเชีย
แค่ก็
อร่อย
อะไรก็หน่อย
เค็มๆนัวๆชีส
เราจะกินนิด
ๆอืม
กินหนึ่งเพกับปูนี่ร่อยจริง กินอย่างแรง เอ้ย
อืม โอ้แล้วมันกัน ว้าว
มาโลนกินละ กินได้ปูปูกินไม่ได้
อืม
เรือ
อืมอืม
เรือ เรือ
อร่อย
โอ้ อ่าเสียงดัง
อืม อืมอ่าเนี่ยยืด หืมอร่อยมากเลยนะทุกคนเนี่ยเนี่ยแบบไปซื้อถึงที่เซเว่นทุกสาขาก็ได้นะทุกคนแบบอร่อยมากบางสาขาก็มีบางสาขาก็ไม่มีนะทุกคนนี่
เยอะจริง
อืม อิ่มนะนะเพื่อนๆอย่าลืมกด
ไลค์
กดติดตามกดแชร์
กดติดตาม แชร์ ให้น้องมีตังกับปู่ถิตด้วยนะจ๊ะ
ให้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จุ่ม